ก่อนหน้านี้ Emmanuel Macron ซึ่งเป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศส เสนอแผนที่จะเพิ่มอายุเกษียณของคนฝรั่งเศส จากที่เดิมเกษียณตอนอายุ หกสิบสอง เป็น หกสิบสี่ นั่นก็แปลว่าบำนาญของคนฝรั่งเศสจะโดนหักไป สอง ปี ข้อเสนอเนี้ยทำให้คนฝรั่งเศสโกรธมาก เพราะคนฝรั่งเศสจ่ายเข้าไปในระบบบำนาญมาทั้งชีวิตไหนเสียภาษีอีกมาตัดบำนาญเขาแบบเนี้ยเขามองว่าไม่แฟร์มากๆ สิ่งที่ตามมาคือเกิดการประท้วงใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬารประท้วงกันแบบระเบิดเถิดเทิงณเวลาที่เราเขียนบทนี้มีคนออกมาประท้วงบนท้องถนนกว่าล้านคน มีการนัดหยุดงานทั่วประเทศกันแบบโหดมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนงานท่าเรือหยุดงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานไปรษณีย์ไม่ทำงาน พนักงานแอร์บัส ห้าพัน คนไม่ทำงาน พนักงานห้างดัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาประท้วงไม่ทำงาน พนักงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานขนมยักษ์ใหญ่ก็หยุดงานเช่นกัน แล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ จริงๆอ่ะเขาหยุดกันอีกหลายทีมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ แรงงานฝรั่งเศสยังมีไม้ตายที่โหดกว่านั้นอีก ซึ่งเขาตั้งชื่อว่า Operation Robin Hood หรือปฏิบัติการ Robin Hood Operation Robin Hood เนี่ยเป็นปฏิบัติการของสหภาพแรงงานฝ่ายซ้ายในฝรั่งเศส ชื่อ ซี จี ที ซึ่งมีสมาชิกแรงงานถึง เจ็ดแสน คน วิธีการคือเขาให้แรงงานที่ทำงานในภาคพลังงาน ไปตัดไฟนักการเมืองที่สนับสนุนมาครง ซึ่งก็โดนไปหลายคนเลย แถมยังไปตัดไฟมหาเศรษฐีที่เห็นดีเห็นงามกับมาครงด้วย ซี จี ที ออกมาบอกว่าที่เขาตัดไฟชนชั้นปกครองและคนรวยไป ก็เพื่อให้สำนึกว่าการเป็นคนจนมันรู้สึกยังไง มากไปกว่านั้นอีก เขายังไปปรับให้ค่าไฟฟรีในหลายสถานที่ เช่นศูนย์เด็กเล็ก ห้องสมุด โรงพยาบาล โรงเรียน ซึ่งก็ทำให้สมชื่อ Operation Robin Hood จริงๆแหละ การประท้วงใหญ่แบบนี้คนฝรั่งเศสไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งแรกนะ แรงงานฝรั่งเศสอ่ะมีประวัติการประท้วงและการหยุดงานที่โชกโชนมาก ตอนปี สองพันสาม มีการประท้วงใหญ่เรื่องบำนาญ สองพันหก ก็มีประท้วงใหญ่เรื่องกฎหมายแรงงาน สองพันสิบ ก็ประท้วงเรื่องบำนาญอีกแล้ว และ สองพันสิบหก ก็ประท้วงเรื่องกฎหมายแรงงานอีก ซึ่งเนี่ยก็เลยทำให้ถ้าคุณเป็นนักการเมืองฝรั่งเศส ถ้าคุณจะทำอะไร คุณต้องคิดให้ดีเลยแหละ เพราะถ้าคุณไปเหยียบตีนประชาชน ไปเหยียบตีนคนทำงาน คุณอาจจะจบได้ คนไทยอย่างเราอ่ะเห็นแรงงานฝรั่งเศสประท้วงกันเดือดขนาดเนี้ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขา organize กันได้ยังไงวะ โคตรโหดเลย ซึ่งเนี่ยเราจะมาอธิบายฟังว่าทำไมแรงงานฝรั่งเศสถึงแข็งกันขนาดนี้ คือต้องเข้าใจว่ากฎหมายแรงงานบ้านเขาอ่ะเป็นกฎหมายแรงงานเพื่อแรงงานจริงๆ ไม่ใช่แบบบ้านเรา แล้วก็มีการบังคับใช้จริงจังด้วย กฎหมายแรงงานในฝรั่งเศสกำหนดว่าถ้าลูกจ้างจัดตั้งสหภาพแรงงานขึ้นมาในที่ทำงาน ไม่ว่าสมาชิกสหภาพจะน้อยแค่ไหน ซึ่งในกฎหมายก็เขียนว่าสองคนก็เป็นสหภาพแล้วเนี่ย นายจ้างต้องเจรจาสหภาพ แถมตัวแทนสหภาพตามกฎหมาย ก็สามารถมีเวลา สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเดือน ไปทำงานสหภาพ โดยไม่ต้องทำงานบริษัทได้ด้วย ที่พีคคือถ้าสหภาพเจรจาชนะในระดับภาคอุตสาหกรรม ข้อต่อรองที่ได้จะมีผลกับทุกคนในภาคอุตสาหกรรม ไม่ใช่แค่คนในสหภาพ แล้วก็ยังมีผลกับแรงงานที่อยู่นอกภาคอุตสาหกรรมนั้น แต่อาจจะได้รับผลประโยชน์จากการต่อรองอีก เรียกว่าชนะทีหนึ่งได้กันทั่วหน้าเลย ลองนึกดูดิถ้าคุณทำงานอยู่ แล้วคุณไม่ชอบเงื่อนไขในการทำงานหนึ่ง แล้วอยู่ๆเงื่อนไขนั้นก็เปลี่ยน เพราะมีแรงงานที่ไหนไม่รู้ประท้วงแทนคุณไปแล้ว มันจะดีขนาดไหน นอกจากนี้การนัดหยุดงานยังเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสด้วย ดังนั้นนะคนฝรั่งเศสจึงไม่ได้มองว่าการนัดหยุดงานเป็นเรื่องไม่ดี แต่เป็นวิธีการที่ชอบธรรมในการต่อรองกับเจ้านาย หรือบริษัท หรือแม้แต่รัฐบาล ปัจจัยที่เราพูดมาทั้งหมดเนี้ยก็เลยทำให้สหภาพแรงงานเป็นผู้เล่นสำคัญในสังคมฝรั่งเศส และคนฝรั่งเศสหลายคนก็หนุนสหภาพ และหนุนการประท้วงของสหภาพ มันก็เลยไม่น่าแปลกใจที่เวลามีประท้วงใหญ่ สหภาพแรงงานจะสามารถปลุกมวลชนออกมาได้เยอะขนาดนี้ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สวยงามนะ เวลาเห็นแรงงานซึ่งอาจจะอยู่คนละบริษัท หรือแม้แต่อยู่คนละสายอาชีพ ผนึกกำลังกันเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน เพราะถ้าคนทำงานคิดแบบตัวใครตัวมัน อ้าว ก็ลาออกไปสิ ก็ย้ายงานสิ เปลี่ยนอาชีพสิ ในที่สุดอ่ะก็จะไม่มีที่ทำงานไหนหรืองานไหนที่แฟร์และทำให้คนทำงานมีชีวิตที่ดีได้ เพราะเจ้าของธุรกิจและนายทุนชนะตลอด แล้วเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าคนทำงานรวมตัวกันได้แข็งแกร่งพอ แม้แต่นักการเมือง รัฐบาลหรือเผด็จการก็สู้ได้ เอาล่ะก่อนจากกันพูดถึงสหภาพ ตอนนี้ในไทยก็มีความพยายามที่จะทำให้คนทำงานจากหลายสาขาอาชีพ หลายภาคอุตสาหกรรมมารวมตัวกัน เพื่อให้เรามีอำนาจต่อรองกับเจ้านายและรัฐบาลมากกว่านี้ ถ้าใครอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอยากเห็นสังคมที่ดีขึ้น มาสมัครสมาชิกสหภาพคนทำงานกันได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย